สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่น้องสิงข้าวคั่วอีกแหละ เมนูนำเสนอคือ ต้มไก่เหนียวพี่น้อง ส่วนผสมเฮาก็บ่มีหยังหลายอ่ะ ทั่วๆไปก็ ใบมะกรูด รากผักหอมเปาะพี่น้องเอาลงเลยเว้าแล้วก็เอาลงเลยเนาะ ใบมะกรูด หัวจิงไค เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา อันนี้ข่าพี่น้อง ข่าอ่อนเฮา ใส่ละลายเวลาต้มกินแซ่บ ตามด้วย ไก่เหนียวเฮาเตรียมพร้อมเลยเนาะ เฮาใส่มือเลยเนาะสะดวกสบายดี มันเดือดเลยเนาะ ในน้ำซุปก็มีมะขามพี่น้องมีเกลือ แล้วก็มีขนอก่อน เฮาบ่มียอดมะขามเฮาใส่มะขามส้มเอา ต้มสู่พี่สู่น้องเบิ่ง สดร้อนๆ โอ้เต็มหม้อเลยว่ะ กินกับน้องบัวคือเก่าพี่น้อง สายกินคือเก่าพี่น้อง เฮาสิใส่เทื่อเดียวแหละเนาะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามะเขือเทศ มะเขือเขือน้อยเฮานี่ โอ้เต็มหม้อเลยบาดนี้ เห็ดเห็ดเฟือง ต้มยำ เฮาใส่เทื่อเดียวเลยเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาพี่น้อง รอส้มตอนต่อไป รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะพี่น้อง ปล่อยเลย ป้าโถสิบ่ล้นหม้อบ่เด้ หลังจากเฮาต้มเปื่อยต้มหยังแล้วเฮาก็ได้เวลาอันสมควร <laughs> ตักพี่น้องอันนี้ในช่วงนี้ช่วงสำคัญนะ
<laughs>
โอ
ช็อตสำคัญนะ
้ ย
ไข่มันก็มีเด้พี่น้อง
ต้มยำเนี่ยนี่เห็นตับแล้วกินฮอด แม่นี่แม่ใหญ่เรามัก เพิ่นก็
นี่พี่น้อง
โอ้ยหอมเด้พี่น้อง
กลิ่น กลิ่นมันก็คล้ายๆไก่บ้านอยู่เดะเนาะ แบบมาต้ม เรามาต้มส้มแบบนี้เนาะ
อืมต้มต้มอุ้ยมีไข่นำมีพวงไข่นำได้พี่น้อง
แต่มันอาจสิพิเศษกว่าไก่บ้านเนาะ
มันมันเนาะมันมันเพราะ
<laughs> ไข่
อืม
ไข่ก็หลาย
<laughs> ตับกะหลาย โอ้ยน่ากินบ่พี่น้อง มา โอ้ยลืมลืมลืมพี่น้องลืม บ่เปิดตาเถน หมอดากมึง แจ่วพี่น้อง หอมหอมใส่แจ่ว
ขาดบ่ได้
สูตรนี้สูตรแบบว่ากินต้มยำสดแจ่วเลยพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อไป ฟังเบิ่งอาจจะ ดูโหดร้ายได้สดแจ่ว แต่ว่าโอ้ยสุดยอด แจ่วเฮาก็มีผงนัว ยังเรียบร้อยเนาะ
แจ่วก็ง่ายๆเนาะมีแค่หมักพริกแล้วก็แป้งนัวเกลือลงไปแล้วก็เอาน้ำซุปที่ต้มไว้แล้วก็
เฮาก็ นี่พี่น้อง
เทลงเนาะ เฮาก็สิมาจวดกันเลยเด้อพี่น้องนี่
จวดเลยจวดเลย
หน้าตา นี่พี่น้อง
สดแจ่ว
แล้วก็นี่ เดี๋ยวเราไป กินกันเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่น้องชิงหามันมากินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง ทิปเขาก็ละทิปเลยจะบริญาตกัน
เอาคนละทิศแล้วเนาะ
เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง
ป้อนพี่น้องเอ้ยอันนี้
แซ่บ ตาจียียีเด้อพี่น้องแดดส่องขนาดเลยแดดแห้งอลีสองมือนี่แปลว่า สุดยอดแดดแดดอีหลีหรอแดดแบบว่า ออกออกไปข้างนอกนี่เข้ามานี่บ่เห็นหุ่งโลดต้องตั้งรัก โอ้หนาน้องบัวคือขาวเห็ดปล่อยลอยใช่ปะ
หนาผู้สาวเนาะ
อันนี้ บ่ว่าแล้วเนาะ เว้าหยังกับแพ้เขาเบิดแล้ว อ่าพี่น้องก่อนสิไป กินเฮามื้อนี้กินต้มยำไก่อันที่เฮาถ่ายให้เบิ่งตอนเฮ็ดเนาะต้มยำไก่ต้มยำไก่เหนียวพี่น้องแซ่บ
ไก่เหนียวเนาะ
บ่ผิดหวังผู้ใดก็ลองเอามาต้มเบิ่งเด้อแซ่บพี่น้องกินสดร้อนๆกับ เขาถ่ายอยู่ก่อนสิไปกินต้มยำก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสิง
Okay.
ฝากกดติดตามกดติ๊งติ๊งติ๊งพร้อมเด้อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ถ้าเพื่อนใหม่เข้ามาก็ขอ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจแม่น้องสิง มาบ่เว้าหลายแย่หาพี่น้องกินเลยได้หิวเลยได้
จวดพี่น้อง
จวดนะทิปขาวคนละอันพี่น้องคนละหน่อย
เขาคนละอันเลยเนาะ คนละติ๊บเลย
ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆคุยแก้วบัดคักๆเลย
เดี๋ยวสิสดแจ่วให้เบิ่งพี่น้อง
สูตรนี้สูตรสดแจ่วเลยพี่น้องแซ่บ นี่เอาสดอันนี้เลยมาใส่ ข้าม ไม่แห้ง
สดแจ่วไปเลยเนาะ เบิ่ง นี่ แบบนี้เนาะ
มันสิคือต้มยำพี่น้อง
อ่ะ มันร้อนเนาะ อืมพ่อแม่พี่น้องเลย
ตักเลย
แบบว่า
ปันได้กินเนี่ยจะแซ่บอ่ะ
สดร้อนๆนี่มีมีแห้ง ขอเจาะไข่แดงก่อน
ซื้อไก่ได้พ่วงไข่มาก
นี่
อยากได้ใบมะขามบ่มีเนาะ
ตุ้มลงแจ่วเลย สดคือเก่า
ใส่มะขามเอา
สดแจ่วกับต้มไก่นี่บอกเลยสูตรเด็ดพี่น้อง
สุดยอดเนาะ
ไปลองเฮ็ดเบิ่ง โคตรแซ่บเลยโคตรมีแห้งสดลงไปเลย
ว่าเผ็ดบ่มันก็บ่เผ็ดดอกเนาะเราก็ใส่น้อยๆ ค่ะพี่น้อง ยังเงินอันทันอย่าเข้าใจผิดว่าเครื่องบินเด้อพี่น้อง เครื่องซักผ้า นะ เราเอิ่นเลยตากแม่ตากแม่
อืม นี่ ไข่แดงค่ะเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง ไข่แดงกับข่า
ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง แซ่บ
พอดีสมอำลำเลยเนาะ
ดีเบิดทุกอย่างเนาะบ่ได้ชิมก่อน
นัว นัวนัวพี่น้องเอ้ย สำใส่ซ่าโลด
คักเด้อกินซ่า ยิ้มอยู่เบิดมื้อบ่
คนอยู่บ้านนี่เนาะต้มไก่ใส่ซ่านี่โอ้ยอันดับหนึ่งเลยเด้
หายากผมเอ้ย หากินแต่ขา น้ำสิเบิดเด้อพี่น้อง
เมื่อเบิ่งตอนไก่ อืม
ไก่ก็ให้เขาสับให้เรียบร้อย
เอาสิสิอีกจับแก้วเลยเนาะ ทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยพี่น้อง กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่า
สไตล์ของเฮาเนาะถนัด
เอาสิถนัดเนาะ
คลิปเฮาก็สิลงๆไปก็บ่ได้หยังดอกมีแต่กินเท่านั้นล่ะบ่ได้ไปไส
มีแห้ง
คักเนาะค่ะ
อืมเอาจักหน้อยหนึ่งก่อนฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย
อย่าให้มันลวกปากเด้อน้ำร้อนลวกปากนี่กินข้าวบ่แซ่บ
อืมสดต้มไก่ฮ้อนๆนี่สุดยอดเลยเลย
บ้านเฮานี่ต้มไก่นี่อาหารสุดยอดเลยเนาะเพิ่งๆได้กินกันเนาะ
ฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เรื่องกินจังเหือหลาย
ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆเนาะเอากระดาษทิชชู่ก่อน
สดจนมาจากป้าบ่วงเนาะอืม
อืม
นางบ่คักเว้าบ่นี่
ได้ลุกแล้วมัน
มาถึงตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อโอกาสหน้าพ้อกันใหม่สบายด
พ้อกันคลิปหีน้าเด้อ